สงกรานต์ เตชะณรงค์โผล่กลางไอจีกวางผู้จัดการส่วนตัวของแมทภีรนีย์คงไทย หลังเห็นโพสต์ขึ้นเวทีร้องเพลงร้อนฉาวงการบันเทิงหลังนางเอกสาวแมทภีรนีย์ประกาศเลิกสงกรานต์ เตชะณรงค์ โดยได้เผยว่าทั้งคู่ได้เลิกกันตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งตอนนี้ทั้งคู่ก็เลิกกันไปแล้วแต่ก็ต่างคนยังต่างติดตามอินสตาแกรมกันอยู่รวมถึงยังมีความสัมพันธ์ที่ดีให้กับครอบครัวของสงกรานต์ เตชะณรงค์เช่นเดิมและถึงแม้ว่าทางด้านแมทภีรนีย์เลิกสงกรานต์แต่แมทภีรนีย์สงกรานต์ตัดไม่ขาดเพราะทั้งคู่ก็ยังมีการ follow อินสตาแกรมของสงกรานต์อยู่ และทางด้านสงกรานต์ก็ยัง follow อินสตาแกรมของแมทภีรนีย์อยู่เช่นเดียวกัน เรียกได้ว่าเป็นตัวอย่างที่ดีของการเลิกราที่ไม่จำเป็นต้องโกรธหรือเกลียดกันล่าสุดทางด้านกวางผู้จัดการส่วนตัวแมทภีรนีย์ได้ออกมาโพสต์คลิปแมทภีรนีย์ ขึ้นเวทีร้องเพลงกับบอลณดลที่เจ้าตัวได้ไปเล่น เอ็ม วี ให้โดยงานนี้ทางด้านสงกรานต์ เตชะณรงค์ โผล่กลางไอจีผู้จัดการส่วนตัวแมทภีรนีย์โดยได้เข้ามากดไลที่โพสต์ดังกล่าวด้วย ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกหลังเลิกราที่ทางด้านสงกรานต์เข้ามาเคลื่อนไหว